สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้อยู่กับ เอ็ม เอ็ม อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผม ได้เสร็จสิ้นภารกิจซื้อ iphone 5 ครับผม นี่เราจะ มาทำการรีวิวกันตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ มองอะไรแม่ ใส่ได้ นะครับ ถุงนะครับ ถุงนี้ก็ประกอบไปด้วยโพลิเมอร์นะครับ ทุย นะครับ เรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่า ใส่ถุงด้วยปลอดภัย นี่ครับ มีใบเสร็จนะฮะ สำหรับใครที่เอ่อ จะจดเบอร์ใหม่ผมนะครับ รอรอสักครู่นะครับผม นี่ครับ สิ่งนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ เรียกว่า
เฮ้ย ล้างมือยังอ่ะ
กล่องนะครับ
เออไปจับเดี๋ยวก็
นี่ iphone 5 ครับ เขียนด้านข้าง
ซื้อสองคนเลย
ตัวชัดเจนนะฮะ
ไม่มีที่เก็บตังค์แล้ว
ป๊าบ
ซื้อสองคนเลย
นี่นะครับ รูปกล่อง
ตัวเท่าไหร่เอ้ย
อืมประชด
ก็ลักษณะเดียวกับ
เออเท่าไหร่
กล่องใน
ไอ้
ทุกๆรุ่นนะครับผม
เขาเรียกอะไรไอ้ เบอร์ละเท่าไหร่ไอ้ตัวละเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่โอเค
สองเก้า
จริงๆมันมีพลาสติกหุ้มครับผมแต่ว่าผม
สองเก้าเก้า
ที่ไทย
จำเป็นต้องเปิดเช็คเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเสียจะได้เปลี่ยนในตอนนั้น
ที่ไทยเท่าไหร่
โอเค เปิดดูนะครับ ก็เป็นกล่องฝาธรรมดาครับผม
ก็เห็นไอ้ ตังมันแจก iPhone ห้า
อืม
โอเคเป็นเครื่องครับผม
มันไม่อยู่รู้เรื่อง
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม
มีตัวเบิ้มเลยเนี่ยเป็นรถเล็กๆเนี่ยเหรอ
นะฮะ
เก่าด้วย
คนรวย คนรวยก็ไปกว้านซื้อไว้
สี่เหลี่ยมโอเค
มีได้ไง
ไม่รู้ตอนแรกมันบอกมันแจกเห็นที่เพื่อนเขาส่งเมลคุยกันบอกโอ้ยของตังตอนหลังเห็นบอกยกเลิกอะไรทั้ง
อ่านี่ฮะ
มัน
หลาย
ครับผม
ยกเลย แจกแล้วได้แล้ว
นี่ก็อ่ะวางไว้ก่อน
โอ้
ภายในกล่องนะครับมี
สองหกเก้าก็สามสอง
นี่ครับก็เป็นตัวฝาครอบ
หนึ่งก็หกไม่ถึงหก
เออ
ธรรมดาครับผม
ไทยก็
สัญญาสองปี
แล้วก็นี่ก็เป็น
ไทยก็ถึงห้าหมื่นหก
แมนนวลนะฮะ
แล้วทำไมต้องไปซื้อใหม่กันนะมันเกิดจากอะไร
แล้วในกล่องนะครับ มีนี่ครับผม
มันไปซื้อกันมันเยอะ
ผมจับเดียวกันแล้ว
EarPod ครับ EarPod นี่เป็นนวัตกรรมใหม่จาก
อยากให้กล้องดีด้วยถ่ายรูปได้
iPhone เชียวนะครับผม
แล้วเอง
เออจาก Apple พูดผิดครับ
เองก็ซื้อ
อ่าก็เป็นสาย
เองมันเพิ่งเปลี่ยนจาก iPhone สามอยู่เฉยไม่ใช่เหรอ
ที่ อ่า นี่ฮะ ที่เรียกว่า
ที่มันไปเปลี่ยนร้านไอ้ลุง
สามสิบ พินอะไรสักอย่างนะฮะ
อ่า
โอเค
เองมันเพิ่งเปลี่ยนจาก iPhone สามที่มันไปร้านไอ้ลุงคนนั้นกับแม่
ทีนี้เรามา เปิดเครื่องเลยดีกว่า นี่ฮะ
ที่เบอร์ใหม่มันเนี่ย เบอร์แล้วค่ะ ไม่อยากไม่ใช่
ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับผม
มันเปลี่ยนจากเบอร์อะไร เองมาเปลี่ยนที่ไปกับไอ้ลุงไอ้ไปร้านไอ้ลุงคนนั้นไอ้ที่ มันเลย
มันซิมไม่เหรอเครือข่าย
อ่า มาแล้ว
เออ เครือข่ายอะไร เรียกเลย บ้านแม่ไปแม่ไม่ค่อยเข้าใจ
เมื่อช่องข้างหน้า อืม
แต่วันนี้ล่ะวันนี้ก็เองก็ซื้อด้วย หรือไง
ใช่แล้ว
อ่าแล้วไอ้อันเก่าล่ะที่เอ็มเพิ่งไปเปลี่ยนบ้านไอ้ลุงคนนั้นมาไอ้วันนั้นน่ะเบอร์
ฮะ
ที่ไปเปลี่ยนเบอร์อีร้านไอ้ลุงคนนั้นมา
อืม ก็เปลี่ยนใหม่
อ่ะเปลี่ยนเบอร์อีกแล้ว
เออ
ไหนว่าชาว แอล เอ ด่าหมดแล้วมันบอกว่าเปลี่ยนเบอร์กันจนชาว
เออ
แอลเอ
ใช่
ด่าหมดเลย
อ่าเปิดแล้วครับปั๊บไอคอน iPhone ครับผม อ๋อตื่นเต้นนะตื่นเต้นน้อง หันไปดูหน้าแม่ หันหน้าหนี แม่บอกอ่อนใจ โอเคครับดูกันใหม่โอเคกดสไลด์นะครับโอ้โหสัมผัสได้ถึงความ smooth นะครับผมนี่ English เป็น uh, prefer language นะครับผม โอเคครับ Country and region เป็น uh, United States next ครับผม
เหนื่อย
Use อะไรเป็นเน็ตบ้านผมนะฮะนะครับกดปุ่มตรงกลางค้างไว้เช่นเดิมครับผม How are you Siri Siri บอกว่าอะไร Siri ไม่พูดนะฮะไม่พูดไม่จาเงียบ เงียบนะฮะ
I'm fine, thanks for asking.
โอ้โหตอบมาแล้วนะฮะใช้เวลา เยอะอยู่ฮะ I'm hungry ก็ถามเขาว่าเราหิวครับผมหิวมาก เขาจะตอบเราว่าอะไร รู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นฮะเขาทำงานช้าเหมือนกัน
I found fifteen restaurants, fourteen of them are fairly close to you.
นะครับก็มีร้านอาหารนะครับป้าออสนูเดิล จิตรลดานะครับ เรือนแพเลดคอร์เนอร์ สนามหลวงนะครับก็เป็นชื่อร้านอาหารไทยที่อยู่ละแวกนี้ครับผม ก็เรียกว่าคนไทยไม่อดตายครับก็ ร้านอาหารไทยๆนี่แหละโอเคครับเออเหนื่อยมากครับวันนี้รอคิวตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับเสร็จธุระก็สิบโมงกว่าขับรถกลับบ้านรถติดอีกครับ เหนื่อยมากครับขอตัวไปนอนก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ